สินค้าตัวนี้มีชื่อว่า เอช เอ็ม บี เอช เอ็ม บี plus วิตามินดี
ต้องดี
สาม เรียกสั้นๆว่า
อืม
เอช เอ็ม บี นะคะ
อืม
ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการเป็นของขวัญให้กับกล้ามเนื้อค่ะ เน้นดูแลกล้ามเนื้อโดยตรงเลยนะคะ
อืม
อ่ะ ขอถามพี่ๆก่อน ใครที่ต้องดูแลกล้ามเนื้อ
โดยส่วนตัว อ่ะ พี่ทอมตอบก่อนก็ได้
อืม
เอกจะ เอก
นัก คนที่ออกกำลังกายนะ พวก
อา
นักกีฬา คนแก่
อา
อ่า นะ สองกลุ่มใหญ่ ๆ นะ
อา
สำหรับพี่นะที่มองออกตอนเนี้ย เออ คนที่ออกกำลังกาย พวกที่ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะ แล้วก็คนแก่ เพราะว่าเขามีภาวะกล้ามเนื้อมันจะ จะสลาย
ครับๆ
หรือ
เอา
ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ไหม?
เก่ง
ครับ
อ่ะพี่เอกกำลังเสริม
มากๆ เลยพี่ทอมครับ ผมโดยส่วนตัวครับ คนอายุ สี่สิบ ขึ้นไปก็ต้องกินแล้วครับ เพราะว่า
อืม
เรียนพี่ทอมครับ เราอะเพิ่งมีประสบการณ์อายุ สี่สิบ มาไม่กี่ปีหรอก แต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าร่างกายอายุ
ครับ
สี่สิบ กับอายุ สามสิบ มันมีความต่างตรงที่ว่านั่งเฉยๆก็เหี่ยวได้
ใช่
พี่ พี่ทอมเข้าใจคำนี้ใช่ไหม ผมว่าพี่ทอมต้อง
<chuckles> ใช่แต่ตอนนี้เป็นอยู่ ตอนนี้เป็นอยู่ เหี่ยว
คือ คือ คือผมอะพยายามลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้น เพราะว่าก็อาจารย์พงษ์วสุอีกแล้วครับ เบนช์มาร์กของผมมีแค่นั้นแหละ
อือๆ
คือแกอะ
<chuckles>
อายุเท่าไหร่ผมไม่บอก แต่ว่าแกเป็นคนออกกำลังกายและดูแลตัวเองมาก เราเห็นอย่างหนึ่งว่าพัฒนาการของอาจารย์พงษ์วสุอะ
อือๆ
ตั้งแต่อายุ สามสิบ ไป สี่สิบ จนจะไปอะไรก็แล้วแต่เถอะ แกไม่เคยทำให้ร่างกายของแกดูแย่ลง แล้วเราเห็นพี่เอกออกกำลังกายเยอะมาก
อือ ๆ
เราก็เห็นแล้วล่ะพัฒนาการของการออกกำลังกายกับร่างกายมันเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราทำเราก็เดินตามแค่นั้นแหละครับ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แต่ว่าเรารู้ว่าเราก็ออกกำลังกาย
ครับ
แต่ แต่
อือ ๆ
ผมอ่ะอาจจะไม่ขยันเท่าอาจารย์เอสครับ ผมก็อาจจะไปได้แค่ที่ละสองวันอะไรอย่างเงี้ย พี่ทอมเชื่อไหม ไม่ไปวันไหนหรือไม่ออกกำลังกายวันไหนนะ เนื้อมันเหี่ยว แล้ว แล้วกล้ามเนื้อที่มันมีในวันที่ออกกำลังกายหรือความรู้สึกว่า เออ เฮ้ย วันนี้ดูแบบ <tsk> แหม อุตส่าห์บิ้วขึ้นมาได้
อา มัน
ไม่ออกแค่สองสามวันนะ
มันจะตึงขึ้นมาเลยใช่ไหม? อา
ไม่ มันฟีบ มันฟีบ พี่ทอม อันเนี้ยปัญหาเลย
อา
ซึ่งคนออกกำลังกายทุกคนอ่ะ ผมเชื่อว่าจะเจอ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นคือผมอยู่กับคุณย่าอายุ เก้าสิบ เราเห็นพัฒนาการคุณย่าเลยตั้งแต่ หกสิบ จน แปดสิบ จน เก้าสิบ เนี่ย คนแก่กล้ามเนื้อมันสลายด้วยตัวเองได้แบบที่พี่ทอมว่าเลย เพราะฉะนั้น เอช เอ็ม บี เนี่ยจึงน่าสนใจมากๆ ไม่ได้หมายความว่าแค่คนแก่กินครับ แต่คนที่ทำงานออฟฟิศ หรือคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ได้ออกกำลังกาย ทานอาหารไม่ถึงโปรตีนไม่พอ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่เป็นนักกีฬา มันต้องกินหมดเลยอ่ะพี่ทอม อืม
อือ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นตลาด
ถูกไหม
ใช่
กว้างอยู่นะ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยต้องบอกว่า
กว้างมาก
ตลาดกว้างมากครับ
กว้างกว้างมาก
อืม
แล้ว แล้วความเจ๋งของเราตรงที่ว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอช เอ็ม บี อ่ะ เท่าที่ผมรู้พยายามอ่านมา เดิมมันอยู่ในอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่เป็นผง มันไม่เคยมีฟอร์มเม็ด
อืม
อันเนี้ยเพิ่งเห็นฟอร์มเม็ดครั้งแรกผมยังตื่นเต้นเลยว่า เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ได้ฟอร์มเม็ดมาด้วยอ่ะ โอ้ เป็น เป็นแบบใส่เม็ดมากินอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยให้อาจารย์เป้เล่าให้ฟังครับอืม
ครับ อา
ค่ะ
เชิญครับ อาจารย์เป้ครับ
อ่า ถูกต้องเลยที่อาจารย์ทั้งสองได้พูดไปนะคะ พอแล้วขายของได้แหละ <chuckles>
โอ๊ยตายแล้ว
หมดหน้าที่
<laughs>
อะ จริง ๆ ก็คือ เดี๋ยวขอเล่าธรรมชาติของกล้ามเนื้อก่อน ก็คือ
ครับ
ครับ
กล้ามเนื้อมันเป็น ทำหน้าที่ในการเผาผลาญ ถูกไหม ทำหน้าที่ในการเผาผลาญ
ครับ อา Burn fat
เอาพลังงาน เอามา burn fat นะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่มีกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญหาย
อืม
ต่อมากล้ามเนื้อยังทำหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกัน
เออ
ใครไม่มีกล้าม
อืม
อืม
เนื้อ ภูมิคุ้มกันบก แบบป่วยง่ายอะหายช้า
ไม่ดีอืมๆ
เออป่วยง่ายหายช้า
ๆ
แล้วถ้าเกิดไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่มีระบบในการพยุงร่างกายก็ โอ้ ไม่มีแรง ไม่มีแรงในการทำกิจกรรมต่าง ๆ แล้วพอมันหายไปเยอะ ๆ ก็ อะ มาขี้เกียจลุก ขี้เกียจเดิน กลายเป็น
ค่ะ
ไม่ เขาเรียกว่า ไม่มีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อคือบ่อเกิดสำคัญของการมีสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ทีนี้
อืม
เอ่อ ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง
เดี๋ยว ๆโทษนะพี่พี่ขอโทษ
เหมาะกับคน
ขอเบรกเป้นิดหนึ่ง แล้วการจะมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นมันต้องทำยังไงบ้างครับ อ่า อันนี้ให้เป้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ?
อา กล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้น
อืม
ก็คือ สี่ เสาหลักเราต้องแข็งแรง อย่างที่เราบอกไปตอนต้น
อืม
มันสัมพันธ์กับทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือ
อืม
อาหารเราต้องมีโปรตีนที่มีคุณภาพ แล้วก็มันจะมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Leucine Leucine เนี้ยมัน
ครับ
มันอยู่ในกลุ่ม บี ซี เอ เอ เวลาเรากินเราจำได้ไหม
ครับ
เรากิน Whey เติม
อืม
บี ซี เอเอ
คุ้น ๆ
อากิน
อืม
Fish Meal มี
อือ ๆ ๆ
เติม บี ซี เอ เอ เพราะมันคือกรดอะมิโนที่ย่อยมาแล้ว
อืม
ดูดซึมไปเลย แล้วดูดซึมไปแล้ว มันเป็นสารตั้งต้นของไอ้ตัวเจ้าตัวเนี้ย เอช เอ็ม บี แต่ว่า
ครับ
อ่า ขอให้ดูหน่อย ก่อนจะไปถึงนั้น อ่า มันมีภาพ
ครับ อืม
อา แต่ว่าร่างกายเราอะ มันเปลี่ยนไอ้กรดอะมิโนตัวเนี้ยไปเป็นเอช
อืม
เอ็ม บี ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
แปลว่าเราต้องกินเยอะ กินแบบ
อืม
มหาศาลกว่าจะถึง เขาบอกว่าร่างกายเราต้องการ
อืม
เอช เอ็ม บี ถึง พันห้า ถึง สามพัน เราต้องกินไอ้กรดอะมิโนนี้ไปถึง กินไข่อะที่มีกรดอะมิโนเนี้ยไปถึง ห้าสิบ ฟอง เราจะถึเราถึงจะได้
เฮ้ย
เอช เอ็ม บี สาม เม็ด
อืม
ซึ่งเรามีวิคำตอบมาให้แล้วว่า
โอ้โฮ
เนี่ยคือแหล่งของ เอช เอ็ม บี ที่กินง่าย สะดวก ทำถึง ของแท้นะคะ
อืม
อือ ๆ ๆ
แล้วมันมาเล่นที่กล้ามเนื้อ
อืม
ขอกลับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเล่าตรงนี้ พี่กมลแบบ โอ๊ย ตกใจ ใช่ไหม
ได้ ๆ ๆ ๆ ไม่เป็นไรจ้ะ
อา เดี๋ยวค่อยมาขายของ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องกล้ามเนื้อก่อน ก็คือกล้ามเนื้อ เอ่อ เราต้อง เราต้องกินอาหารที่ดี ให้มีตัวสร้างให้มันถึง เราต้องมีการออกกำลังกาย
ครับ
การออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เวตเทรนนิง
อา
เดินขึ้นบันได
ยกเวต
อา ยกเวตซิตอัป
อืม
วิดพื้น ลุกนั่ง เดี๋ยวนี้มีท่าในการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเยอะมาก
โอ้โฮ
มันก็จะทำหน้าที่ในการสั่งควบคู่กันไปกับอาหารว่า
อืม
เธอเอามา บิลด์ กล้ามเนื้อนะคะ
อืม
เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มันจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่า
อืม
Growth Hormone ในตอนกลางคืน
อืม
เอามาในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
อืม ครับ
และเราก็ต้องไม่มีความเครียด ไม่มีอนุมูลอิสระต่าง ๆ นะคะ ที่มันมาทำลายตัดฉับ ๆ ๆ ๆ กล้ามเนื้อเราทิ้งไป
อือ ๆ ๆ
อา เพราะฉะนั้น สี่ เสาหลักเราต้องแข็งแรงเนาะ
อืม
การมีกล้ามเนื้อดียังไง เมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะเป็นตัวช่วยเผ
ครับ
เผาผลาญไข มันเป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระ
Burn fat
ต้าน ต้าน เอ่อ ภูมิคุ้มกัน แล้วก็พยุงร่างกาย ทีนี้
ใช่
ธรรมชาติของกล้ามเนื้อก็คือ มันจะเสื่อมสลายไปเมื่ออายุ สามสิบ ปีเป็นต้นไปไปไป
อุ๊ย ตายแล้ว
เออสามสิบปี
โอ้
มันจะหายไปปีละ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮไม่อยากคูณเลย
หายไปเรื่อยๆ แต่สาม ตอน สามสิบ เรา กล้ามเนื้อเราหายอะ เรายังไม่เกิดอะไรขึ้น
เออใช่มันไม่เป็นไร
ฟังก์ชันการทำงานเรายังไม่เสีย
อืม
เอ่อ รูปร่างสรีระเรายังไม่หายไป แต่พอสี่สิบ
อืม
สี่สิบ มันหายไปปุ๊บ เฮ้ย เริ่มแล้วว่ะ เผาผลาญมันเริ่ม
อาการปวดมันเริ่มไม่ดีด้วย ปวดนู่นปวดนี่อะไร
เออ
อืม
ปวดนู่นปวดนี่ กล้ามเนื้อแบบพอมันฉีกขาดมันหายช้า อาป่วยได้ง่ายขึ้น
ใช่
ทำไมมันเพละง่ายขึ้น
อืม
น้ำหนักมันขึ้นได้ง่ายขึ้น
อืม
เตาเผามันหายไง
ครับ
มันเริ่มส่อมาทางนี้แล้ว แต่พอมาถึง หกสิบ เอาล่ะ ฟังก์ชันการทำงานหายแล้ว เริ่มเดินช้าลง แรงในการยกของไม่ได้
อา
จะก้าวขึ้นบันได
อืม
ใจมันก้าวไปแล้ว แต่ขามันก้าวไม่ทัน ล้ม
กล้ามเนื้อ
ฟาดอีก
อือ ๆ ๆ
อา เคยเห็นใน ในคลิปใน ที ที อะ ที่เขามีแชร์ว่า คุณแม่วิ่งไล่กับหมาอะ แล้ว
อา ๆ ๆ
อืม
แล้วน้องหมาวิ่งไปแล้ว คุณแม่วิ่ง ใจมันจะวิ่งไปจับน้องหมาแต่ไม่ทัน ขามันก้าวไม่ไป หน้า ล้มหน้าทิ่มเลย อย่างเงี้ย
<clears throat>
ก็คือเนี่ยแหละ คือภาวะกล้ามเนื้อเสื่อมสลายในผู้สูงอายุ จริง ๆเสื่อมสลายมาตั้งแต่
ครับ
สามสิบ แล้ว แต่มันมาส่งผลให้เห็นชัดเจนในผู้สูงอายุ
อือๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครบ้างที่ควรเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ก็เลยเริ่มตั้งแต่
อืม
สามสิบ เป็นต้นไปเลย
อื้อฮือ
อา ทีนี้มัน มันจะ มันก็คือทุกคนน่ะ ทุกคนที่มีกล้ามเนื้อก็ต้องเสริมสร้าง
ครับ
ต้องลดการสลายและเสริมสร้างนะคะ
อือๆ ๆ
แต่ทีเนี้ยเป้จะแบ่งกลุ่มคนออกมาเป็น
อืม
สอง กลุ่ม
อืม
กลุ่มออกกำลังกายกับกลุ่มไม่ออกกำลังกาย
อา ซึ่ง ซึ่งกลุ่มไม่ออกกำลังกายเยอะกว่าอยู่แล้วล่ะ
สามสิบ
อืม
ถูกต้อง อาสามสิบ
อืม
ไม่ออกกำลังกาย คุณยิ่งสลายเยอะ
อืม
ครับ
อา สี่สิบ ไม่ออกกำลังกายยิ่งสลายเยอะ สี่สิบ ไปเกิดอุบัติเหตุนอนติดเตียงแบบนอนโรงบาลไม่ขยับเลย สิบ วัน กล้ามเนื้อสลายไปเยอะมากนะคะ
อืม
เหมือน
อา
ส นอน นอนอยู่เฉย ๆ สิบ วัน เหมือนสลายไป
ขาลีบนะ อืม
ใช่ สิบ ปีนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อือ ๆ ๆ
ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอะ มันคือคนที่มีกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็ถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย คุณก็สลายไปใกล้ ๆ กับผู้สูงอายุ แต่ผู้สูงอายุจะหายแบบหายฮวบเลย
<clears throat>
นะคะผู้สูงอายุนี่ต้องจับป้อนใส่ปากเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคน สามสิบ กว่า ๆ แต่คุณไม่ออกกำลังกาย คุณก็ต้องกิน
อืม
อืม
อืม <chuckles> นั่นแหละนะคะ
ฟังแล้วใจหายนะพี่ทอม
คนแก่ โอ้โฮ เนี่ย
ฟังแล้วแบบมันต้องโดน
ๆ ๆที่พี่นั่งนิ่งเนี่ยเพราะพี่ใจหายไง โอ้โฮ
<laughs>
ใช
บอกนี่เป็น
่
เป็นคนแก่นี่ คือจริง ๆ อะ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องโภชนาการ เรื่องพวกนี้นะครับ
เออเราเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นไร
คือจะเป็นคนแก่ที่ ไม่มีคุณภาพเลย
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เราสามารถป้องกัน ชะลอ อ่า แล้วก็ทำให้
ใช่
คุณภาพเราดี อ่า ส อ่า สุขภาพเราดีขึ้น ทีนี้พี่อยากจะถามเป้ สมมุติพี่ทอมไม่ดูแลตัวเองเลยเนี่ย กล้ามเนื้อมันเริ่มสลายไปจนรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองแก่เกินวัย เราสามารถ บูสต์ มันกลับคืนมาได้ไหมครับ?
บูสต์กลับคืนมาได้ ก็คือเติม เอาใหม่
อืม
เราเติมตัวเนี้ยไป เราจะชะลอการสูญเสียมันไป
อืม อืม
อา เหมือนแคลเซียมเราเติมไปปุ๊บเราชะลอการสูญเสียแคลเซียม
คือ เหมือนปิดเหมือนปิดน้ำก๊อก อืม เหมือนปิดก๊อกมัน
ใช่ไปปิด แต่ถ้าพี่ พี่ทอมอยาก บูสต์ ขึ้นมา ก็คือต้องออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน
หนักเพิ่ม
งาน
อืม
ครับอืม
วิจัยบอกว่า คนที่ไม่ออกกำลังกาย บูสต์ ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าออกกำลังกายแบบมีแรงต้านจะ
อืม
บูสต์ ได้ดีมากขึ้น
อืม ก็เพิ่มได้มากขึ้นอืม
โอเค อืม
เยอะ
ใช่
อืม
อืม เพราะฉะนั้น
เค
อย่าง <unintelligible>
ก็ออกแบบมีแรงต้าน ลุกนั่ง อะไรอย่างเงี้ย ส เอ่อ ความจริงนะแค่ แค่นั่งเก้าอี้อยู่ แล้วเรายกขาขึ้นมาข้างละ ข้างเดียวเนี่ย สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พัก ทำทั้งหมด สาม เซต มันก็ได้กล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ก็คือตรงหน้าขาของเราแล้ว
ครับ
อ๋อเนี่ยมัดใหญ่
ยกแขน
อืม
ใช่ แค่เรามีขวดน้ำ แล้วเรายกแขน เราแค่ขยับร่างกาย หรือไม่ก็เดินขึ้นบันไดแค่เนี้ย มันก็เป็นแรงต้านแล้วนะคะ
ครับ โอ้โฮ
อ
เพราะฉะนั้น
มิน่า ผู้ใหืญ่เขาถึงแข่งกันเดิน
ม
หมื่น ก้าวเนาะ เพราะว่าต้อง บูสต์ ให้กล้ามเนื้อมัน กล้ามเนื้อขานี่สำคัญมากนะครับ เพราะมันเป็นมัดใหญ่ที่สุด ถ้าท่านมีขาที่แข็งแรงเนี่ย อย่างน้อย ๆ ไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย มันจะสร้างเตาเผาที่ดีได้ครับ อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
อา
แล้วก็อย่าลืมกิน
งั้น
เอช เอ็ม บี ด้วย
ใช่ งั้นเป้จะชี้ภาพให้เห็นว่าใครที่ควรทาน
<chuckles> ครับ
นี่
ครับ ๆ
ก็คือผู้สูงอายุและผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายน้อย เห็นไหม สอง คนเนี้ยมาคู่กันเลย ต้องรีบจับป้อน
อืม
อืม
ใส่ปาก อืมไม่จำเป็นว่าจะต้องผู้สูงอายุอย่างเดียว
อืม ครับ
นะคะ หรือว่าผู้ที่สูญ เสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เช่น ขาดโปรตีน อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรีบเสริมไปนะคะ
อืม อืม
กลุ่มคนที่อยากดูแลรูปร่าง แน่นอนคุณต้องการเตาเผาในการเอาไขมันตามต้นแขน
อืม
ต้นขา หน้าท้องมาเผาอะ ตัวที่เป็นเตาเผาที่ดีที่สุดก็คือกล้ามเนื้อนะคะ
อืม อืม
ต่อมาก็คือคนนักกีฬา อา
อืม
เขาบอกว่ากลุ่มนักกีฬากิน เอช เอ็ม บี เข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น มันมี
อืม
อืม
มันเป็น เป็นสูตรที่พวกนักวิทยาศาสตร์การกีฬาให้เลยนะ เป็นตัว มันจะมี สอง ตัวก็คือ บี ซี เอ เอ Leucine
ครับ
ที่เป้บอกว่าเป็นสารตั้งต้นของอันเนี้ยนะคะ แล้วก็บางคนก็ให้ตัวนี้ไปเลยนะคะ มันมันไม่
อืม
ไม่ ไม่โดนตรวจโด๊ปด้วย เพราะมันเป็นแค่กรดอะมิโนที่มันร่างกายดูดซึมได้นะคะ
อ้อ
แล้วก็
อ๋อ
มันรักษาอาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อ ทำให้
อืม
กล้ามเนื้อเราทนทานต่อกะ การออกกำลังกายได้ดีมากขึ้น ใครที่เป็นสายเดินป่า สายวิ่งมาราธอน สายอะไรต่าง ๆพวกที่เขาแบบ
อืม
ปั๊ม อ่า ไปออกกำลังยาวนาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเพิ่ม Endurance ของการออกกำลังกายได้ด้วย
เฮ้ย ต้อง
นะคะ
ครับ
กินแล้วอันเนี้ย
ใช่
ขายเมื่อไรนะ ขายเมื่อไรนะ?
ขายวันที่ สิบแปด อีก สาม วันเริ่มกระจาย
อ๋อ ที่แรกนะครับ บอก บอกที่แรกนะครับ
ใช่
ขายวันที่ สิบแปด ครับ รายการแรกที่บอกครับ รายการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครฟังวันนี้ท่านจะรู้แล้วว่า
อืมๆ
สิบแปด ของเริ่มมา หนึ่ง อาทิตย์ของปูเต็มทั่วประเทศนะครับ อืม
ใช่ค่ะ แต่มีพี่ ๆ เขาถามมาหลายคนนะ เขาบอกว่า เฮ้ย ผู้สูงอายุแบบอยากกล้าม กล้ามเนื้อมันหาย เขาไม่ได้พูดว่าอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
ผู้สูงอายุกล้ามเนื้อมันหายอะ ทำยังไงนะคะ ก็ให้ทานได้
ใช่
อีกกลุ่ม
อืม
ปิดก๊อก
คนหนึ่ง
อือ ๆ
ใช่ อีกกลุ่มคนหนึ่งน่าสนใจมาก คือผู้ป่วยค่ะ เช่น เอ่อ ผู้ป่วยไปผ่าตัด
ครับ
ผู้ป่วยให้คีโม
อืม
ไม่มีแรงจะไปไหน หรือผู้ป่วยภาวะวิกฤต
อืม
เขาเรียกว่าผอมติดกระดูกอะ ภาวะ มันจะมีภาวะ
เออ
อา ๆนึกออก
หนึ่งที่
นอนติดเตียง
ร่างกายมัน
อืม
ใช่ ร่างกายจะถูกใช้พลังงานทั้งหมดที่มีไปแล้ว แล้วมาดึงกล้ามเนื้อออกไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายหรอก เขาไม่ได้อยากจะออกมาเหมือนกับเดินไปสวนได้ตามปกติ
อือ ๆ ๆ ๆ
แค่ให้มันไม่ซูบอะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถให้ได้
ครับ
ลดภาวะที่เขาเรียกว่าภาวะผอมติดกระดูกในผู้ป่วย
อืม
รุนแรงได้
อืม
นะคะ
อืม
อืม เอาล่ะ อยาก อยากเอาข้อมูลสารสำคัญก่อน หรือว่ากินยังไงก่อน
เอาสารสำคัญก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องกินก็ได้ครับ
ครับ
เอาที่เป้เรียงสไลด์มาเลยครับ
ได้ อา
ครับ
ถ้า ถ้ามีคนบอกว่า ตัวนี้คืออะไร สรุปแล้ว สรุปเรียกสั้น ๆ เขาว่า เอช เอ็ม บี ไม่ต้อง
อา
อืม
ท่องชื่อยาว
ชื่อเต็มน่าจะยาว
ชื่อราชนิกูลเขาไม่ต้องไปท่อง <chuckles> นะคะ อะ
ชื่อเต็มยาวยาว
มันมา
อืม
มันมาจาก มันเป็นสารที่เราเปลี่ยนกรดอะมิโนที่ชื่อว่า Leucine ในกลุ่มบี
อืม
ซี เอ เอ อะ ที่เราเติมมาใน
อืม
Whey เติมใน Fish Meal อะนะคะ มันจะเปลี่ยนมาเป็น เอช เอ็ม บี
อืม
แต่ว่ามันเปลี่ยนได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเปลี่ยนได้น้อย เราก็เลยรับ เอช เอ็ม บี ไปตรงๆเลย ใส่ให้เข้มๆเลยนะคะ ในหนึ่ง ในหนึ่งเม็ดเรามี เอช เอ็ม บี อยู่ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถทานวันละ สาม เม็ด เราจะได้ เอช เอ็ม บี ไป หนึ่งพันห้าร้อย ตรงตามงานวิจัยว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปุ๊บ มันได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ชะลอการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
อ่า พันห้าร้อย เนี้ย เราต้องกินไข่ไก่ถึง ห้าสิบ ฟอง กินอกไก่ถึงเจ็ด
ตายตาย
ชิ้น เรากินไม่ไหวนะคะ ก็เติมอันนี้ไปแหละ
ไม่ไหวนะ
สาม เม็ดง่ายๆนะคะ อ่ะ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ชะลอการสลายของกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในคนออกกำลังกาย ลดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็เผาผลาญไขมัน ดูแลรูปร่างได้ด้วย
อืม
นะคะ อ่ะ มาแล้วสูตรการทานค่ะ
ครับ
สำหรับ
อืม
ผู้สูงอายุที่มวลกล้ามเนื้อมันสลายไปแล้ว นี่จำได้ไหมที่มีพี่ๆเขามาถาม
ครับ
อ่า
ๆ
ให้ทานได้สูงถึง หก แคปซูลต่อวัน
ว้าว
อ่า จะทาน สาม แคปซูลต่อวันก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ
อือ ๆ
ครับ
ทานพร้อมกันเลย สาม เม็ด
อืม
หลังอาหารมื้อไหนก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็
อันนี้ต้องทานเยอะ ๆ เลยล่ะ อืม จัด ๆอืม
ใช่ มื้อต่อไปก็อาจจะมี Fit Meal มี Vegan Protein เสริมเข้ามา
อืม
ฝั่งขวา Fit Meal Vegan Protein นี้จะเสริมสารอาหารที่ครบถ้วน และโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
อืม อืม
อืม
ฝั่งซ้าย เอช เอ็ม บี Boost การสร้างกล้ามเนื้อ ชะลอการเสื่อมสลายกล้ามเนื้อ ฝั่งขวาคือการทำหน้าที่ให้ร่างกายเราแข็งแรง
อืม
นะคะ ต่อมา ผู้ที่รักสุขภาพทั่วไป สามสิบ ปีขึ้นไป ฉันนั่งเฉยๆ ฉันไม่ได้ค่อยขยับ
อืม
อยากจะ เอ่อ เติมกล้ามเนื้อเข้ามาหน่อย ฉันกลัวมันสลายไป หรือว่าคนที่อยากจะเติมกล้ามเนื้อมา
อืม
ใครที่กินสูตร Fit Meal กับ Vegan Protein ไปแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีเวลาออกกำลังกาย กล้ามเนื้อฉันไม่ขึ้น อยากเติมตัวกล้าม
อืม
สร้าง สร้างการเผาผลาญ มันจะมีคนกลุ่มเนี้ยที่แบบ
อืม
เฮ้ย เผาผลาญน้อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาเติมตัวนี้ไปเลย
อืม
สาม แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
อืม มันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมาช่วยเพิ่มการเผาผลาญดูแลรูปร่างเอาไขมันตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องออกมา
โอ้ ตัวนี้เจ๋งจริง
รีดออกมาให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วอยาก
อืม
อยากเพิ่มมากขึ้น เดิน สามสิบ นาทีทุกวัน และออกกำลัง
อืม
อืม
กายแบบมีแรงต้าน คราวนี้แหละ คุณก็จะดูดีขึ้นมาทันที
โอ้ พรอดักต์ ตัวนี้นี่เจ๋งมากเลยนะ เพราะว่ากินได้ทุกวัยเลยอะ เอช เอ็ม บี อืม
ใช่ แต่ใครที่มาสายกล้ามเนื้ออยู่แล้ว โอ้โฮฉันออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืม
แบบหัวหน้าเรา <chuckles> นะคะ <chuckles> ก็
<chuckles>
ให้กิน เอช เอ็ม บี กับ
อืม
Vegan Protein แล้วก็ Fit Meal ได้ สามารถเสริม Fit and Firm ไปได้อีกตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้
อืม
ก็เก่งในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ มันจะมี
อืม
ตัว ครีเอตินีน นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ ให้กินสามถึงห้า
อืม
เม็ดก่อนออกกำลังกาย สามสิบ นาที
อืม อืม
อ่า อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับคนออกกำลังกาย
อืม
มันจะช่วยให้ออกกำลังกายได้ทนมากขึ้น
ครับ
ลดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายค่ะ
<clears throat> อืม ๆ
อืม
หรือบางคนถามว่า เออ แล้วก็ไอ้ใน ไอ้ ไอ้ใน Fit Meal มันก็มี บี ซี เอ เอ อยู่แล้วนี่ กิน เอช เอ็ม บี เพิ่มเข้าไปไม่เยอะเกินไปเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่เกิน เพราะว่าใน บี ซี เอ เอ ใน Fit Meal มีอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย แล้วกว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นอันเนี้ย
อ้าว
ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ เปลี่ยนได้ไม่เยอะ
อ๋อ
ยังยังไม่ถึง
อ๋อๆ
ก็คือ
อืม
อะเปลี่ยนได้
ครับ
แต่ผลมันยังไม่ชัด
อืมเอช
ผลยังไม่เท่ากับ paper ที่เขาตีพิมพ์
อืม
อืม
อืม ๆ
ดีมันเค็ม
ก็เลยต้อง
ๆกว่า
ถ้าอยากได้เท่า paper ใครที่กังวลใจเยอะ ๆ อะ คุณพ่อคุณแม่ที่ขาลีบ ๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่าให้รีบให้เติมได้เลย
อือๆ แล้วก็บางทีคน
นะคะ
ก็อาจจะมีคนถามคนแก่มาก ๆ อะครับ เขากิน Fish Meal กับกิน Vegan อยู่แล้ว กินเม็ดอาจจะไม่ค่อยสะดวก ก็แกะเม็ด คนผสมลงไปกินได้ไหม?
ผสมไปเลย
เออ
อา
ได้
ก็ได้ เออ
ได้ค่ะ
ครับ
ไม่มีปัญหา
อืม
อะ
นี่ถามแทนสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ อืม
ได้
อืม
จริง ๆ มาถาม ถามตอนนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ เอช เอ็ม บี แต่เป้ก็ลองรวบรวมมาให้นะคะ
อา
อาจจะมีบางคนก็แบบ เฮ้ย สินค้าใหม่ เอช เอ็ม บี คืออะไร อา
อา
อืม
H เอช เอ็ม บี เนี่ยก็คือตัวช่วยสำหรับการเสริมสร้างและชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ
อืม อืม
ตัวช่วยดูแลกล้ามเนื้อก็ได้ ให้มันมีคำว่ากล้ามเนื้อออกมา
ครับ
<chuckles> นะคะ
อืม
มันมาจากอะไร
อืม
ไปแคปหน้าจอมา <chuckles> เดี๋ยวเรามีภาพให้ ใช่ไหม เราจะมีภาพโปรโมตให้ว่า
อืม
เฮ้ย ชื่อเต็มมันคืออันนี้
ใช่
มันมาจากกรดอะมิโนตัวนี้ได้จากอาหาร อ่าได้แค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่พอ เราก็เลยจัดมาให้เต็ม ๆ นะคะ
อืม
ทำไมต้องทาน เมื่อกี้เราเล่าไปแล้ว
อืม
อืม
สามสิบ ปี กล้ามเนื้อสลาย ทำกิจกรรมไม่คล่องตัว
อืม
ไม่มีกล้ามเนื้อปุ๊บ ก็ไม่มีแรงพยุง เกิดโรคได้ง่าย
อืม
ภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ อ่า
ครับ
ข้อควรระวัง อ่า เนื่องจากตัวเนี้ยมันเป็นกรดอะมิโนนะคะ มันมาจากกรดอะมิโน
อืม
ร่างกายคุ้นเคย เรามีอยู่แล้ว เราเคยกิน เราเคยทาน เราเคยย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่อันตรายเลย คนทั่วไปทานได้ มีโรคประจำตัวก็ทานได้
ครับ
กินยาหมออยู่
อืม
ตัวไหนอยู่ ก็ทานได้ ไม่กระทบกับโรค
อืม
ไม่กระทบกับยา แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นอาหารเสริม เขาก็เลยไม่แนะนำในเด็ก
ครับ
อ่า สิบห้า ปีขึ้นปะ เอ่อ เด็ก เด็กต่ำกว่าสิบห้าปี
ต่ำกว่าสิบห้า อืม
อ่า สตรีมีครรภ์ คนท้องเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีความเสี่ยง
อืม
แล้วเราวินิจฉัยไม่ได้ เราก็เลยไม่แนะนำ เป็นการ Play safe
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
อืม ๆ
พักฟื้นทานได้ไหม อ่า พักฟื้นจะมีอยู่สองรูปแบบ พักฟื้นแบบไม่มีภาวะแทรกซ้อน เช่น ไปผ่าตัดมา มาพักฟื้น คีโมมา กลับมาพักฟื้น เอ่อ ขาหักมา กลับมาพักฟื้น
อืม
เอ่อ หรือผู้ป่วยติดเตียง
หก
แต่ไม่มีอาการแทรกซ้อน กินได้เลย
อืม
อ๋อถ้าติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ไม่ให้กินนะ
กลุ่มคนกลุ่มนี้ต้อง อา
<chuckles>
ติดเชื้อในกระแสเลือด มีภาวะแทรกซ้อน มีบวมแดงร้อน มีต้องนอนไปตรวจให้น้ำเกลือ ให้ค่าอะไรติ๊ด ๆ ๆ ในโรงบาล อันนั้นแปลว่ามีภาวะแทรกซ้อน
ฟอกไต
ไปอยู่โรงบาล
อืม ฟอกไตไตวาย
ก็ อา หน้าไตหนูก็เตรียมมา
อืม
อา
น่ะ
ๆ ครับ
ตัวนี้
อา
ไม่มี ไม่มีผลต่อการทำงานของไต มันไม่เหมือน
อ้อ
ไม่เหมือนโปรตีนนะคะ ที่โปรตีนมันจะมีของเสียจากโปรตีนที่ทำให้
อืม
ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ทำให้ไตทำงานหนักขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
ถ้าผู้ป่วยโรคไตมีอาการบวม มีอาการรุนแรง
อืม อืม
คือมัน มันไม่ใช่ ไม่ใช่ภาวะปกติ ก็ให้ไปปรึกษาหมอก่อนเสีย
อืม
ครับ
ไปรักษาโรคไตก่อน ค่อยมารักษากล้ามเนื้อ เนาะ
อืม
อือๆ
นะคะ อ่า แต่ถ้าผู้ป่วยฟอกไตไม่มีอาการบวม
อืม
เอ่อ ผู้ป่วยฟอกไตเป็นประจำ สี่ห้า ปีมาแล้ว ฉันฟอกอยู่เรื่อยๆแล้ว หรือว่าเป็นไตระยะเริ่มต้น แล้วไม่มีอาการบวม กินได้ไม่กระทบการทำงานของไต
ครับ
อืม มีคำถามบอกว่า กล้ามเนื้ออ่อนล้า
อ่อนแรง อ่อนแรง
น่าจะอ่อนแรงเนาะ กล้ามเนื้อ
เออ น่าจะอ่อน
อ้าวเหรอ
กล้าม กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย จริงๆมันมีหลายระบบ
เอ แอล เอส เปล่า?
เอ่อ มันอาจจะเกิด มันอาจจะเกิดจากการที่ระบบสารสื่อประสาททำงานได้ไม่ดี
ใช่
ใช่ หรือเส้นเลือดในสมองมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงมีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อทานได้
อืม อืม
เอ่อ ถ้ามีมาจากสาเหตุอื่นให้ไปรักษาที่สาเหตุต้นตอเขาก่อน หมอจะมียาให้ หมอจะมีการดูแล แต่ถามว่ากินไปแล้วกระทบกับยาหมอที่ดูแลอยู่ไหม ไม่กระทบกินได้นะคะ
อืม
เอ่อ
โอ้โฮ นี่ก็ครอบคลุมนะเนี่ย กินได้ กินได้
เรา เรา เรายกตัวอย่างให้ฟังก็ได้
คือธุรกิจ
ตัวเราเองอะเคย เคยแขนลีบข้างซ้ายเลยล่ะ เพราะว่า
อืม
เรามีอาการ เอ่อ ตอนโควิดอะ มันนั่งทำงานเยอะมาก แล้วกระดูกต้นคอมันทับ มันก็ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราแบบไม่อยากออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็
อืม
มันก็ลีบครับ ลีบข้างซ้ายเลยอะ เพราะว่ามันไม่ใช้เลยไง มันใช้น้อยมาก ๆ เพราะว่ามันชา อืม ก็เลยไป
อืม
ไปแก้สาเหตุ
อืม
ก็คือไปหาหมอ แล้วก็ถูกวินิจฉัย แล้วก็รักษา มันก็ดีขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลย
อืม
พยายาม เนี่ยดูแลด้วยไอ้โปรตีนทั้งหลายแหล่นู่นนี่นั่น มันก็กลับมาดีขึ้น อันนี้สำหรับตอบคำถามคนที่อาจจะมีอาการคล้าย ๆ กัน ถามว่าถ้ามันลีบไปแล้ว มันกลับมาได้ไหม มันกลับมาได้ แต่ก็ต้องกินให้ถึง ออกกำลังกายให้ถึง มันต้องทำให้ถึงอะครับ
อืมๆ
ถ้าทำไม่ถึงมันก็กลับมายาก เพราะว่าอะไรที่มันสลายไปแล้ว ถามว่าถ้านั่งอยู่เหมือนเดิมอะ แล้วมันจะกลับมาไหม มันก็คงไม่กลับมา เหมือนคนรักที่เขาจากไปไม่ออกแรงมา เขาก็ไม่มาหรอก นึกออกเปล่า พี่ทอมใช่เปล่า?
<chuckles> ใช่ ๆ ยังให้กลับมาได้อีกเนาะ ยังกลับมาได้เนาะ นี่ตอนนี้ผมกำลังออกกำลังกายนะครับทุกคน ผมกลัวกล้ามเนื้อลีบหายไป
ครับ คือ คือถ้าติดเตียงมานานแล้วทานได้ไหม
<chuckles>
ก็ ก็ทานได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวอะ ผม ผมก็ดูแลผู้ คน คนแก่มาเยอะอะ ก็ ก็กินได้แต่
อือ ๆ
ติดเตียงในที่นี้ หมายความว่า ไม่ใช่ติดเตียงแบบไปอยู่ในโรงพยาบาล แล้วเป็นผู้ป่วยวิกฤตที่นอนแบบใส่ทุกอย่าง แล้วก็แบบอยู่ติดเตียงอย่างงั้นนะ เรา เราจะไม่ยุ่งกับแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนป่วยติดเตียงที่มีอาการอัมพฤกษ์ อัมพาตที่บ้าน แล้วต้องกินอาหารเหลวอะ ไอ้กินอาหารที่เป็นแบบ
อืม ๆ
ปั่นน่ะ นึกออกไหม เออ ก็ ก็กิน กินตัวนี้ได้ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าอาหารที่ท่านกินน่ะ เอ่อ มันมี เอช เอ็ม บี อยู่แล้วหรือเปล่า นึกออกเปล่า เออ เพราะบางทีอาหารเสริมที่มันเป็นแบบชงอะ ที่เราซื้อกันแล้วเขาแนะนำให้กินน่ะ มันก็จะมี เอช เอ็ม บี ใส่อยู่แล้วด้วย ก็ต้องดู ดูปริมาณของเขาด้วย ทีนี้คนถามก็อาจจะถามต่อครับว่า
อืม
เออแล้วถ้า
แป๊บ แป๊บหนึ่งค่ะอาจารย์เอกมล อ่าไอ้ที่เขามีชงแล้วก็ใส่
ครับ
เอช เอ็ม บี ด้วยอะ ใน เท่าที่ไปอ่านข้อมูลดูก็คือ หนึ่ง แก้วของเขามี เอช เอ็ม บี อยู่ ห้าร้อย
อา
มิลลิกรัม
อือฮึ
มันก็เท่ากับเรา
อา
หนึ่งเม็ดนะคะ
อืม
เราก็บวกไป วันหนึ่งให้ได้ พันห้าร้อย ถ้าเกิดกินอันนั้น หนึ่ง แก้ว แล้วมี เอช เอ็ม บี ของเรา สอง เม็ดก็ได้ จะ เอ่อ สี่ เม็ดก็ได้ ไม่มีปัญหา ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ อืม
ได้ค่ะ ต่อได้เลยค่ะ
เถิด
เค
สิ่ง สิ่งที่ต้องดูแลครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ครับ ตั้งแต่คนอายุ สามสิบ ขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุเลยล่ะ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อของท่านมันลีบ หรือกล้ามเนื้อของท่านมันไม่แข็งแรงเนี่ย อาการปวดต่าง ๆ มันก็จะมา นอกจากอาการปวดต่าง ๆ มันจะมาแล้วเนี่ย ฟังก์ชันเหมือนถึงการขยับเขยื้อนร่างกายอะครับ เหมือนที่อาจารย์เป้พูดตั้งแต่แรกว่า บางทีใจมันไป สมองมันสั่ง ขามันไม่ไปเนี่ย มันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อทั้งหลายแหล่นี่แหละครับ
อืม
จึงบอกว่าต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ ถ้าอยากจะมี longevity หรือมีอายุที่ยืนยาว แล้วมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เราจะไม่อยากอายุ แปดสิบ โดยที่นอนติดเตียงนะครับ อันนี้มีเงินก็ไม่มีประโยชน์ด้วย อืม
ครับ
อืม มีคนถามว่าให้คีโมทานได้ไหม คำตอบก็คือตอนที่ให้คีโมนอนอยู่โรงพยาบาล เราไม่ให้กินอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่านอนอยู่โรงพยาบาล แต่พอกลับมาพักฟื้นรอที่จะให้คีโมเข็มถัดไป
อือฮึ ครับ
มีฟิตมิล วีแกนโปรตีนนะคะเติมสารอาหารให้ครบ
อืม
เพราะผู้ป่วยจะกินข้าวไม่ได้นะคะ เติมโปรตีนให้ถึง
ครับ
เพื่อเสริมการเสริมสร้างเซลล์ที่ดีมาสู้กับคีโมกับมะเร็งนะคะ
อืม
แล้วก็เติม เอชเอ็ม
อืม
บี ได้เลย ถ้าเขามีภาวะของการที่กล้ามเนื้อมันเสื่อมสลาย เติมเอ
ครับ
แอล เอ ได้เลย เพราะว่า เอ แอล เอ มันจะช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากคีโม การฉายรังสีต่างๆ เติมพวกวิตามิน บี โฟลิก พวกนี้ได้เลย เพราะมันสำคัญต่อการ
อืม
เอ่อ ใช้ในการเอาไปใช้ในร่างกายนะคะ
อืม
อืม
ช่วงระหว่างรอพักฟื้นที่จะให้คีโมเข็มถัดไปเติมพวกนี้ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้มันทานต่อเนื่องจะเป็นไรไหมครับ มีผลกระทบอะไรไหม กินไปเรื่อย ๆ อา
กินเรื่อยๆได้เลยค่ะ ในงานวิจัยเขาก็กินกันตั้งแต่แบบ สี่ สัปดาห์ก็เห็นผล แล้วกินต่อเนื่องไปจนถึง แปด เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีผลเสีย ไม่มีรายงานถึงความเป็นพิษต่อร่างกายค่ะ
อืม
ครับ ก อันหนึ่งที่ต้องถาม
โอ้โฮ
อ่า กินยังไงคะ กินตอนไหนคะ? อา
กิน สาม เม็ดรวบไปเลย พร้อมอาหารนะคะ
มื้อไหนดี?
มื้อไหนก็ได้
อา
อืม
มื้อจริง
เป็นผมนี่กินเช้าหรือเที่ยง
ๆกินตอนท้องว่างจะ อ่ามื้อเช้ามื้อเที่ยงก็ได้
อ้าวเหรอท้องว่างเหรอ? กินตอนท้องว่างดีสุด
คือมันเป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นมันก็จะดูดซึมได้ดีตอนท้องว่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่
อ้อ
ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าในงานวิจัยให้หลาย หลายรูปแบบมันก็เห็นผล ก็คือเขาไม่ได้ งานวิจัยมีกว่า ร้อยห้าสิบ งานวิจัย บางทีเขาก็ให้กินเช้า บางทีก็ให้กินเย็น คือกินตอนไหนมันก็เห็นผลหมดเลยอะ
อ้อ
ก็เลย
อ๋อดีอะ
กินตอนไหนก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่เหมือนวิตามินซีนะ วิตามินซีต้องกินพร้อมอาหาร หรือไม่ก็กินมื้อเที่ยง
เช้า
กินก่อนนอนไม่ดี
ใช่
อืม
อืม
อา
มีคนบอกว่าเป็นนักมวยทานได้ไหม
อืม ไม่
กินเลย
นักกีฬานักมวยทานได้นะคะ แล้วก็กินเสริมโปรตีนเข้าไปด้วย
ได้ ครับ
อืม